สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง notpresent ครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน วิ่งงาน LINE MAN Bike แล้วมีรายได้เยอะขึ้นไหมครับ นะครับเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากนะครับสำหรับเรื่องงาน LINE MAN Bike รับส่งผู้โดยสารนะครับที่เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับโดยบรรดาพี่น้องไรเดอร์ต่างๆบางส่วนนะครับก็จะเห็นข้อมูลคร่าวๆกันมาบ้างแล้วนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับงานวินของ LINE MAN นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่น็อตเอารูปขึ้นให้ดูนะครับรูปเด้งขึ้นมาให้ดูนะครับก็จะเป็นรูปที่บอกถึงรายละเอียดขั้นตอนในการทำงานรับส่งผู้โดยสารสำหรับงาน LINE MAN Bike นะครับเดี๋ยวมาดูที่ขั้นตอนที่1นะครับเขาว่ายังไงพับกล่องอาหาร LINE MAN เพื่อเว้นที่ว่างให้กับผู้โดยสารอันนี้หัวจะปวดเลยนะครับต้องมาดูกันก่อนนะครับว่ากล่อง LINE MAN นะครับพื้นฐานของกล่อง LINE MAN เนี่ยไม่สามารถที่จะพับได้เหมือนดังกล่อง Grab นะครับเหมือนอย่างกล่องของค่ายอื่นๆที่เป็นใบเล็กนะครับกล่อง LINE MAN เนี่ยจะประกอบไปด้วยโครงเหล็กนะครับหรือโครงพลาสติกที่อยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับเราก็จะรู้กันดีเลยว่ากล่อง LINE MAN เนี่ยพับยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำออกมาเพื่อที่จะให้มันพับง่ายขึ้นนะครับคือคนคิดเนี่ยบ้ามากเลยนะครับออกกฎออกขั้นตอนอะไรมานะครับคิดได้ยังไงครับว่าให้พับกล่อง นะครับมันพับไม่ได้ครับไหนบริษัทลองสาธิตวิธีการพับกล่องให้กับไรเดอร์ดูหน่อยสินะครับว่ามันทำยังไงผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันพับยังไงนะครับถ้ามันตะบี้ตะบันพับมันก็พับได้แต่พอมันเด้งออกมาอีกทีนึงเนี่ยมันจะเป็นทรงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ นะครับเพราะว่ากล่องมันนะครับไม่ได้ทำมาเพื่อให้มันพับได้นะครับบริษัท LINE MAN เนี่ยจะต้องเดินไปดูกล่องของตัวเองก่อนนะครับไปดูกล่องของบริษัทตัวเองนะครับว่ากล่องเนี่ยมันสามารถพับได้หรือเปล่าก่อนที่จะมาทำเป็นขั้นตอนก่อนที่จะมาทำเป็นการงาน PR ให้คนอื่นเห็นว่าโอ้มันสามารถพับได้นะไม่มีปัญหาอะไรในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นในการพับกล่อง นะครับแล้วก็ที่น่าตลกร้ายไปมากกว่านั้นนะครับก็มีพี่น้องไรเดอร์นะครับได้ทักเข้าไปสอบถามกับ CS นะครับจากทาง LINE MAN นะครับว่าถ้าจะรับงานรับส่งผู้โดยสารเนี่ย นะเราจะเอากล่องไว้ที่ไหนจะพับเก็บอย่างไร นะครับ CS ก็ได้ตอบกลับมากับไรเดอร์ว่านะครับแนะนำว่าให้พี่คนขับนะครับนำกล่องไปไว้ในด้านหน้าของรถ จะบ้าตายหัวจะปวด นะครับพี่น็อตคิดว่าทั้งไรเดอร์และลูกค้าเนี่ยมีโอกาสได้มัดตาสั่งเลยนะครับมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครนะครับเอากล่องไปไว้ด้านหน้าหรอกครับและกล่องมันใหญ่แล้วมันก็มองไม่เห็นทางด้วยนะครับไฟรถไฟลงไฟเลี้ยวทุกอย่างมันบังหมดพี่น็อตก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะเอาไปได้เลยไม่ว่าจะพับหรือจะเอาไว้ด้านหน้าและมันอันตรายด้วยนะครับลูกค้าก็ไม่โอเคนะครับบางทีบางคนนะครับไรเดอร์บางท่านก็จะมี rack slide เหมือนกันกับพี่น็อตเนี่ย rack slide เมื่อเวลาที่ไว้ด้านหลังเนี่ย บางทีลูกค้าบางคนเขาก็โอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบนะครับที่จะมีกระเป๋าหรือมีกล่องอะไรที่อยู่ด้านหลังของลูกค้าเนี่ยมันเป็นเหมือน feel แฟน feel เมียมากเกินไป นะครับถามว่าพี่น็อตเนี่ยเคยรับแบบนี้ไหมเคยรับนะครับแต่พี่น็อตก็รู้สึกอายนะที่ว่าบางทีไปรับผู้โดยสารนะครับแล้วมีกล่องส่งอาหารอยู่ด้านหลังมันเป็นการที่ทำให้ลูกค้าขึ้นลงไม่สะดวกแล้วก็มีความเกรงใจของทางลูกค้าด้วยแน่นอนเลยครับสิ่งต่อมาที่จะเป็นคลื่นลูกที่2ก็คือไรเดอร์จะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนดาว นะครับถ้าเราจัดการเรื่องกล่องไม่ดีนะครับไปสมัครงาน LINE MAN BIKE และมีประเภทงานวินเข้ามาเมื่องานเด้งเข้ามาถ้าหาที่วางกล่องไม่ได้ฝากกล่องไว้กับใครไม่ได้โดนแน่นอนนะครับมีโอกาสดาวน์รถแน่นอนนะครับถ้าเราวิ่งไปแล้วให้ลูกค้าไปถือกล่องให้กับเราหรือเราเอากล่องไว้ด้านหน้าจริงๆมันดูอันตรายไปหมดนะครับตรงนี้นะพี่น็อตคิดว่าคะแนนดาวของไรเดอร์น่าจะลดในส่วนนี้นะครับมาดูในขั้นตอนที่2นะครับโอเคขั้นตอนนี้พื้นฐานสำหรับการรับงานวินนะครับก็จะมีการเตรียมหมวกกันน็อกให้กับลูกค้าทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็ตัวลูกค้าด้วยนะครับอันนี้ทำได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่บุคคลนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่3ก็เตรียมเงินทอนนะครับโอเคจัดไปครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่4แต่งกายให้เหมาะสมไม่บังคับสวมเสื้อแจ็คเก็ตไลน์แมนเอ้าทำไมไม่บังคับล่ะเห็นทุกทีก็ต้องบังคับนี่อ๋อถ้ารับงานส่งอาหารก็ต้องใส่ใช่ไหมแต่ถ้ารับงานวินต้องถอดอีกใช่ไหมครับอ้าวก็รู้อยู่แล้วนี่ครับว่าทำไมถึงต้องถอดก็เพราะว่าบริษัทของคุณนะครับไลน์แมนยังไม่ได้รับการรองรับจากกรมการขนส่งทางบก ก็แปลว่าผิดกฎหมาย นะครับผิดกฎหมายนะครับแล้วก็รู้อยู่นี่นะครับก็ให้ไรเดอร์ไปตายเอาดาบหน้าเอาเองเป็นช่วงทดลองแหมรอหน่อยใจเย็นๆระบบกำลังปรับปรุงแต่ในระหว่างนี้มึงโดนสับกันไปก่อน ให้ไรเดอร์ไปรับหน้าแทนไปตายเอาดาบหน้าคือ 1. ผิดกฎหมายนี่ก็ต้องโดนค่าปรับเสียค่าปรับนะครับเขาก็ปรับ 2,000 บาทนะครับใช้รถผิดประเภทนะครับในการไปรับส่งผู้โดยสารก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าไม่ให้ใส่เสื้อเพราะอะไร อย่างที่2คือจะต้องไปทะเลาะกับวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเขามีระบบจัดสรรจัดการที่ถูกต้องตามกฎหมายไปแย่งลูกค้าของเขาวินจะเลงเราเป็นในกรณีพิเศษนะครับเพราะว่า Grab กับ Bolt เขาถูกกฎหมายแล้วนะครับต่อไปเขาก็จะเล่นงาน LINE MAN โดยเฉพาะอันนี้ไรเดอร์ต้องระวังเรื่องกำปั้นและก็ส้นเท้าของพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับไหนๆจะ Copy Grab มาทั้งดุ้นแล้วนะครับแต่ก็ลืม Copy เรื่องการเปิดปิดประเภทของงานมานะครับพี่น็อตคิดว่าน่าจะมีการเปิดปิดประเภทงานน่าจะง่ายกว่านะครับทำให้ไรเดอร์สามารถเลือกได้เลยว่าจะวิ่งงานรับส่งคนหรือจะวิ่งงานรับส่งอาหารนะครับในโลกของความเป็นจริงมันไม่สามารถทำได้นะครับว่า พอได้งานวินปุ๊บเราก็เอากระเป๋ามาพับเก็บได้ง่ายนะครับซึ่งไลน์แมนก็อาจจะลืมภูมิหลังของตัวเองไปว่า นะครับไรเดอร์ทุกคนก็จะมีกระเป๋ามีกล่องส่งอาหารที่เป็นขนาดเดียวของทางค่าย LINE MAN ไม่เหมือนกับ Grab นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องไปก๊อปปี้เรื่องการทำกระเป๋าใบเล็กมาด้วย ให้มันพับเก็บได้ง่ายด้วย หรือไปก๊อปปี้ในการเปิดปิดสาขาประเภทงานมานะครับทำให้ไรเดอร์สามารถเลือกได้นะครับเพื่อลดปัญหาในการใช้บริการจากทางลูกค้า เวลาลูกค้าเรียกงาน LINE MAN มาปุ๊บเนี่ยไปเจอไรเดอร์มีกล่องส่งอาหารเนี่ยบางท่านเขาก็ไม่โอเคเลยนะเขาก็ไม่ขึ้นนะครับเขาก็ไม่เอาบางครั้งจะต้องถือนะครับถือกล่องส่งอาหารให้กับไรเดอร์ด้วย ก็จะมี ในสื่อโซเชียลนะครับก็จะเห็นกันแล้วนะครับ ที่เขาทำวิดีโอว่าลองเรียกงาน LINE MAN BIKE ครั้งแรกนะครับ ปรากฏว่าก็ต้องช่วยถือกล่องส่งอาหารให้กับไรเดอร์ เนี่ยนะครับคือระบบของบริษัทยังจัดสรรไม่ดีนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าให้ไรเดอร์นะครับหาทางเอาตัวรอดกันเอง ตรงนี้ดีหรือเปล่าล่ะนะครับพี่น็อตอยากรู้ว่าจะอวยกันต่อยังไงนะครับสำหรับสายอวยนะ มันดียังไงครับทำให้ไรเดอร์มีรายได้มากขึ้นเฮ้ยจริงเหรอนะครับว่าจะมีรายได้มากขึ้นเราไปรับเขาตัวละ 20 กว่าบาท อาจจะโดนค่าปรับ 2,000 กว่าบาทก็ได้ นะครับปรับทีจุกนะครับใช้รถผิดประเภทนะ แล้วถ้าใครเผลอกดไปสมัครงาน LINE MAN BIKE อย่าลืมนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะยกเลิกประเภทการบริการอันนี้ได้ นะครับไปสมัครไปแล้วนะครับแล้วถ้ามีงานเด้งเข้ามาบอกเลยลำบากครับถ้าเราวิ่งงานส่งอาหารอยู่ และ LINE MAN ก็ใช้ระบบในการสุ่มนะสุ่มว่าจะให้ไรเดอร์คนไหนไปวิ่งงานส่งคนบ้างนะครับบางคนเขาเป็นสายส่งอาหาร แต่กลับได้รับงานขนส่งคนเอาแล้วไงมาเรื่องแล้วแล้วกล่องจะไว้ตรงไหน ไปฝากร้านป้าไว้ก่อนชิวๆสบายๆแล้ววิ่งไปส่งลูกค้า 20 กิโลอย่างเงี้ยเหรอแล้วค่อยตีรถกลับมาเอากล่องของตัวเองนะแล้วถ้างานส่งอาหารเด้งอีกอะทำยังไงโอ้โห หัวจะปวดแม่งโคตรอยากเห็นหน้าคนคิดจริงๆเลย CS lineman แม่งก็โง่ครับบอกตรงๆวิเคราะห์ให้กับไรเดอร์แบบมั่วซั่วเหมือนกับเอาไว้ด้านหน้าก็แนะนำว่าให้พับกล่องคือแม่งทุกอย่างมันพูดง่ายแต่มันทำยากอยากให้เรามาพับให้ดูนะครับว่ามันพับยังไงนะครับอยากให้เรามาวิ่งให้ดูจริงๆนะครับว่ามันวิ่งยังไงเดี๋ยวทุกคนก็จะหาว่าโอ้ยไอช่องเนี้ยมันก็เอาแต่บนเอาแต่บนอ่ะเดี๋ยวเอาวิธีการแก้ปัญหาไปวิธีการที่1เลยนะครับไหนๆก็จะ Copy Grab แล้วนะครับก็ Copy มาทั้งดุ้นเลยนะครับไปศึกษาดูงานที่บริษัท Grab เลยว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับเขาทำให้สามารถเปิดปิดสาขาการรับงานได้ประเภทงานได้อยากจะส่งคนก็เปิดวินนะครับอยากจะส่งอาหารก็เปิดฟู้ดนะครับเขาก็เป็นประมาณนี้ไหนๆจะ Copy แล้วก็ไปดูเลยนะครับว่า Grab เขาทำยังไงนะครับอย่างที่2นะครับก็คือการทำกล่องใบเล็กออกมาจำหน่ายให้กับไรเดอร์ เป็นไงครับวางแผนการตลาดให้กับบริษัทเลยนะเนี่ยหรือจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับการสนับสนุนกิจกรรมงาน LINE MAN Bike ก็คือประเภทงาน LINE MAN Bike นะครับโดยการที่ว่าไรเดอร์วิ่งรับส่งคนจำนวนเท่านี้ก็จะแจกกระเป๋าใบเล็กให้กับไรเดอร์กล่องส่งอาหารที่สามารถพับเก็บได้ง่ายจะได้มีความอเนกประสงค์มากขึ้นสำหรับไรเดอร์ที่ขับไลน์แมนส่งอาหารและก็ส่งคนด้วยไปในตัวอย่างที่3นะครับบริษัทจะต้องคัดกรอง CS ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับโดยใครที่จะเป็น CS นะครับจะต้องมาเป็นไรเดอร์ก่อนอย่างน้อย3 เดือนนะครับถึงจะได้รับความรู้และก็ประสบการณ์หรือเข้าใจขั้นตอนในการทำงานจริงๆของอาชีพไรเดอร์นะครับเพื่อทำให้ CS ที่คุณจ้างมาเนี่ยนะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและมีความรู้สูงสุดในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับไรเดอร์ครับ 4. ถ้าบริษัทจะคิดแคมเปญหรือคิดเงื่อนไขหรือคิดวิธีการหรือคิดขั้นตอนอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับแนะนำเลยครับว่าให้เรียกไรเดอร์มาสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆตึกนะครับและให้มาถามนะครับว่าถ้าเป็นประมาณนี้ทำขั้นตอนนี้ขึ้นมาหรือประเภทงานนี้ขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย มันพอได้ไหม ถ้าเอาไปใช้จริงในชีวิตของไรเดอร์ให้ไลน์แมนเรียกใครสักคนหนึ่งมาถามก็ได้ นะครับถ้ามันตอบโจทย์ก็ทำนะครับขอแค่เรียกมาถามซักถามความคิดเห็นของไรเดอร์นะครับหรือจะไปดูงานจากโรบินฮูดก็ได้นะโรบินฮูดเนี่ยเขาจะส่งนะครับแบบสำรวจนะครับให้กับไรเดอร์ทุกคนว่าถ้ามีงานประเภทอย่างนี้แล้วโอเคหรือเปล่าเป็นแบบสอบถามล่วงหน้าก่อนที่จะทำอะไรไลน์แมนไปดูงานโรบินฮูดก็ได้นะครับและทุกคนเชื่อปะพี่น็อตคาดการณ์ไว้ว่าตอนนี้ Grab แม่งนั่งหัวเราะไลน์แมนอย่างดังอ่ะ เพราะว่าไหนๆก็จะก๊อปปี้มาแล้วจะเป็นคู่แข่งทางการตลาดแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่กลับว่ามีการรับส่งคนแต่ทำแบบไม่เสร็จอ่ะ นะครับ Grab ก็แอบนั่งหัวเราะเพราะว่าต่อไปนะครับลูกค้าเกิดเรียกงานวินเข้ามาแต่ว่ามาทั้งกล่องเลยอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> มีกล่องส่งอาหารมาด้านหลังหรือให้ลูกค้าถือกล่องเนี่ยลูกค้าก็จะอาจจะไม่ได้ใช้บริการนะครับเพราะลูกค้าเขาก็ไม่ได้อยากไปถือกล่องให้กับไรเดอร์นะครับเขาก็อาจจะไปใช้บริการ Grab เหมือนเดิมหรือ Bolt เหมือนเดิมโอ้โหเจอไลน์แมนวันก่อนอะเราเรียกไลน์แมนมาไลน์แมนให้เราถือกล่องอะงานไลน์แมนไบค์อะเขาหลังไม่เรียกแล้วนะครับ Grab ก็ หัวเราะโคตรดังเลยดีครับว่าโอ้โหทำออกมาแล้วไม่เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นคู่แข่งทางการตลาดแบบนี้เนี่ยใช้ไม่ได้ก๊อปปี้มาแล้วก็ก๊อปปี้ให้มันไปทั้งดุ้นเลยนะครับอย่ากึกกึกกักกักแบบนี้นะครับเพราะไม่งั้นมันดูตลกและก็อย่างต่อมานะครับพี่น็อตคิดว่าไลน์แมนเนี่ยก็จะมีระบบอะไรแปลกๆอีกนะเป็นการระบบตรวจจับ ตรวจจับว่าถ้าพบเห็นไรเดอร์คนไหนเอากล่องไปรับลูกค้านะ ไลน์แมนจะตีโดยการทำโทษแบนนะ ก็จะแบนไรเดอร์ปิดระบบไรเดอร์อีกนะครับเมื่อลูกค้า complain ว่าโอ้เอากล่องส่งอาหารมารับ นะฮะเอากล่องส่งอาหารมารับลูกค้านะครับ LINE MAN ก็จะทำการปิดระบบให้กับไรเดอร์อีก ซึ่ง LINE MAN ชอบเป็นแบบนี้นะที่สังเกต นะครับเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือเขาจะไม่แก้ไขอะไรที่เขาคิดมาแล้วนะครับเหมือนเป็นคนที่อีโก้สูงนะครับแต่ใช้งานจริงไม่ได้อะไรแบบนี้ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือการคาดเดานะครับต่อไปอาจจะมีก็ได้นะครับถ้าใครเอากล่องไปรับผู้โดยสารนะแบนเลยนะปิดระบบถาวรนะครับก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับและบรรดาพี่น้องไรเดอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนหรือค่าย LINE MAN นะครับมีความคิดเห็นในการขับรับส่งคนสำหรับงาน LINE MAN BIKE ตรงนี้อย่างไรบ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับณที่แห่งนี้ในช่องนี้นะครับเป็นช่องที่ทำให้ไรเดอร์นะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยวิจารณ์สนทนานะครับหรือระบายความรู้สึกได้ในนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับพี่น็อตอนุญาตนะครับในสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับพี่น็อตด้วยนะครับจากใจจริงครับที่ทำวิดีโอมากะว่าแหมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับแต่ก็อดไม่ได้นะครับมองเห็นแล้วมันรู้สึกแปลกๆมันรู้สึกแบบ แหมมันน่าจริงๆนะครับมันต้องพูดถึงในเรื่องนี้จริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ